แซ่บ มันบ่ได้หวานแฮง หมายถึงว่าแบบ
สวัสดีครับ อยู่กับผมแจ็คสามัญชนครับ มื้อนี้เป็นอีกหนึ่งมื้อนะครับ ที่ว่าผมสิมาเก็บมัลเบอรี่นะครับ เป็นพันธุ์เชียงใหม่ครับ ตัวนี้ เป็นพันธุ์ที่นิยมปลูกในภาคอีสานนะครับ มัลเบอรี่นี่เป็นพืชอีกหนึ่งชนิดที่ผมแนะนำให้ปลูกนะครับ เพราะว่าเพิ่นเป็นพืชที่อุดมด้วยประโยชน์นะครับ บ่ว่าสิเป็นใบของต้นมัลเบอรี่หรือว่าผลนะครับ ผลก็สิมีสารต้านอนุมูลอิสระนะครับ แล้วก็เป็นช่วยยับยั้งนะครับ เซลล์มะเร็งได้นะครับ แล้วก็ใบนี่สามารถนำไปต้มเป็นชาได้นะครับ เป็นพืชที่ออกดอกออกผลนะครับ แทบสิตลอดทั้งปีเลยนะครับ ถ้าเฮาดูแลเพิ่นอย่างอุดมสมบูรณ์นะครับ ให้น้ำ ให้ปุ๋ยนะครับ ดัดกิ่งนะครับ เพิ่นก็สิให้ผลผลิตอย่างต่อเนื่องนะครับ ผลของเขานี่สามารถเก็บกินได้เลยนะครับ เพราะว่าบ่ค่อยมีโรคศัตรูที่รบกวนนะครับ แล้วก็เป็นพืชที่ดูแลง่ายครับ บ่ต้องใส่สารเคมีนะครับ ปลูกต้นหม่อนหนึ่งต้นนะครับ หรือว่าสิปลูกในสวนหลายๆต้นนี่ครับ ได้บุญกว่าสร้างโบสถ์สร้างศาลาเด้ครับพี่น้อง เพราะว่าหยัง หม่อนต้นหนึ่งสามารถออกดอกออกผลได้นะครับ นกนะครับ มาอาศัยพึ่งบารมี พึ่งใบบุญของเฮานะครับ พึ่งอาหารจากเฮานะครับ เป็นการให้ทานไปในโตนะครับ ได้บุญหลายครับพี่น้อง เพราะว่าสัตว์ที่มากินอยู่นี่บ่แม่นจะเป็นนกอย่างเดียว กระแต กระหนู กระรอกนะครับ มากินหม่อนในทางไร่นะครับ ได้บุญกว่าสร้างโบสถ์สร้างศาลาอีหลีครับ ถ้าสิกินให้ได้รสชาติ สิกินให้แซ่บนะครับ ให้ได้อรรถรสในการกิน เอาโยเกิร์ตมาครับ กินเป็นสมูทตี้ก็ได้นะครับ กินกับโยเกิร์ตนะครับ สิเพิ่มรสชาติและความแซ่บให้กับผลไม้ชนิดนี้เลยครับ เป็นพืชที่คนนิยมทานนะครับ เอาไปปั่นเป็นสมูทตี้ก็รสชาติดีนะครับ เก็บผลที่ดิบๆ แล้วก็กึ่งดิบกึ่งสุก ผลสุกปั่นใส่กันนะครับ รสชาติดีนะครับ อุดมไปด้วยประโยชน์ นี่เป็นอาหารเช้าของผมเลยก็ได้ ตื่นเช้ามากินมัลเบอรี่เพื่อเรียกน้ำย่อย ก่อนที่จะไปกินข้าวนะครับ เป็นมินิมาร์ทเคลื่อนที่ก็ว่าได้ เป็นมินิมาร์ทอยู่ในสวน เป็นตู้เย็นของเฮานะครับ เนี่ย ลูกกินเหลือจนเหลือขายพุ้นละครับ เหลือแบ่งปันให้สัตว์ ให้คนจนได้ขายพุ้นละครับ การขยายพันธุ์ก็ขยายง่ายครับ เพราะว่าใส่กิ่งชำ ผู้ใดอยากได้กิ่งพันธุ์นะครับ กดติดตามไว้นะครับ เดี๋ยวช่วงฤดูฝนนะครับ เดี๋ยวผมสิแบ่งปันนะครับ ช่วงนี้มันเฮ็ดบ่ได้ครับ ฤดูร้อน ฮากบ่ค่อยออก รอไปนำกินนำครับ รสชาติดีครับ เปรี้ยวหวาน เป็นพันธุ์ที่รสชาติดีครับ เชียงใหม่ อยู่สวนผมนี่ปลูกหลายสายพันธุ์นะครับ พันธุ์ที่มีหน่วยยาวหน่วยสั้นก็มี พันธุ์ที่ใหญ่ที่สุดก็คือดำออสตุรกีนะครับ ครับเป็นพืชที่แนะนำในการปลูกนะครับสำหรับมื้อนี้นำคลิปมาฝากเพียงเท่านี้ครับ ฝากกดไลค์กดแชร์นะครับถ้าหากเห็นคลิปนี้มีประโยชน์ เป็นกำลังใจในการทำคลิปให้ผมในครั้งต่อๆไปนะครับสำหรับมื้อนี้ขอตัวลาไปก่อนสวัสดีครับ